พี่น้อง อืม ป๊าด ไปจ้ะ สวัสดีจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนจ้า สาวดาพากินพาแซ่บมาล่ะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาในแนวเอ่ออีสานบ้านทุ่งอีกแล้วจ้าพี่น้อง มากินน้ำแซ่บๆจ้าพี่น้องโต้ลมหนาว กล้องซูมเข้ามาเลยค่ะ นี่จ้าพี่น้อง จิ้มจุ่มหมูจุ่มหรือว่าสิเป็นแจ่วฮ้อนยังก็เอิ้นโลดจ้า <laughs> โดยสาวดาพากินพาแซ่บจ้า นี่ แล้วก็ผักจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องพร้อมผักสดๆจ้า ผักของเฮาก็มีผักบุ้งผัก อ่ากวางตุ้งฮ่องเต้บ่เขาเอิ้น อ่ากะหล่ำหั่นฝอยจ้าผักกาดขาวผักชีหอมป้อม เห็ดเข็มทองเห็ดออรินจิ พุ่นดิ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผักชีฝรั่งแล้วก็ ใบโหระพาเจ้าค่ะ มาจ้าพี่น้องมาจดจวดนำกันจ้ามา นี่ น้ำจิ้มข้อยก็เฮ็ดเองพี่น้องมึงแหน่เป็นตาแซ่บบ่ น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว แจ่วอัน คิดยางไหมพี่น้องแบบ อีสานขนาดแท้แล้วก็อันน้ำจิ้มสุกี้จ้ะ มาเด้อจ้ามามา บ่เว้าหลายย้ายห่างจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อจ้าเด้อแฟนคลับสุหม่องสุบ่อนจ้า ที่ให้เกียรติเขามาติดตามมารับชมเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดอยากกะเบิ่งเอาเด้อ <laughs> อดเอา <coughs> เขาสิใส่ผักจวดๆไปเลยพี่น้องเพราะว่าเขาสิเอาถาดออก แนมบ่เห็นอัน หมูหมากาไก่ข่อย อากาศเริ่มเย็นแล้วพี่น้องก็อยากกินแนวร้อนๆเนาะ กินแต่หมูกระทะหลายย้านหมู่เจ้าว่าให้ข่อย ใส่ไปโลดผักหลายๆแซ่บ เปื่อยๆ ข่อยก็มักมักกินนี่ผักอันนี้ ข่อยว่ามันนั่น แซ่บดีไหม เป็นตาแซ่บบ่ ขาดบ่ได้นี่นี่ โหระพาพี่น้อง โหระพาแล้วก็อันนี่ ผักชีฝรั่ง ใส่โหระพาอีกก่อนให้มันหอม อืม เบิ่งนะ กันอู้อู้อู้พี่ หมูนี่เขาก็มักเองเด้พี่น้อง ไปซื้อมามักเอง สันคอย่างดี กับผ้าขี้ริ้วนี่มักหลาย สบายนางนี่ สามสันยั่วๆเบิ่งนะ นี่ บู๊ย บ่อ้วนก็ให้มันหูไป <laughs> จักสิแจ่วฮ้อน จักสิจิ้มจุ่ม จักอิหยังก็เอิ้นไปโลด ลูกชิ้นน้อยเป็นตาซังบ่พี่น้อง ของอันแบบนี้มันต้องใช้เวลานะพี่น้องเนาะ ใจเย็นๆจักหน่อยจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆ มีแต่เว้าฝอยแลบๆๆๆ น่าสิตัดมาฮอดตอนกินเลยเนาะ เพิ่นก็สิว่าเดะล่ะเนาะ อีอ้วนมีแต่เว้ากับเว้าสิว่า ป๊าดโถ โอ้ย น้ำลายไหล <coughs> วุ้นเส้น ซื้อแบบนี้มาเลย ง่ายๆ อืม ป๊าด อืม นี่นะ มันใส่มันคักแท้เนาะ มาจ้ะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว บ่ต้องอิหยังมากมายก่ายกอง จวด จิ้ม จิ้มสุกี้ก่อนเลย หมูหมักพี่น้อง มา ปาด พี่น้อง อันนี้น้ำจิ้มข่อยเฮ็ดเอง จิ้มแจ่ว ไปจ้ะ พี่น้อง ปาด ไปจ้ะ พี่น้อง แซ่บแฮง สะใจข่อยคัก สบายนางจ้ะ อืม อืม หมูหมัก ใส่กับน้ำจิ้มแจ่วอืม อืมอืม อืมหมูหมักแซ่บแฮง ป๊าดโถพี่น้อง อืมลูกชิ้นพี่น้อง ชิ้นหน่อยค่ะ อืม อืม โอ้ยมีแฮง เสียดายบ่มีอั่นพวกเครื่องในเนาะพี่น้อง ใส่ตับ ผักขี้ริ้วมักหลาย ปลาสามชั้นพี่น้อง สามชั้นจ้ะ ไปเลย อืม อืมมันชิ้นคือยาวเห็นเนาะ อืม ไปย่างมัน จักว่าน้ำมูก จักว่าน้ำหูน้ำตา สมอยากคักพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆ โอ้ แซ่บ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ เผ็ด สามชั้นก่อนพี่น้อง ข้อยเน้นสามชั้นไงมันก็เลยบ่ได้เครื่องใน ลูกชิ้นน้อยก็แซ่บอยู่เดะ สามชั้นของพี่น้อง ปะทะ อันน้ำจิ้มแจ่วก่อน อืม ครับ อืม ไปจ้ะส่งท้าย ส่งท้ายจ้า อืม อืม <coughs> โอ้ย ขออนุญาตเดี๋ยวพี่น้องกินน้ำก่อน โอ้ย เหี่ยแตกเหี่ยแตกลงนะ จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ <laughs> ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ มากินให้พี่น้องเบิ่งเป็น พอหอมปากหอมคอเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเขาจะไปกินต่อจ้าผู้ใดอยากก็ไปซื้อมาให้กินเด้อ <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องจ๋า ขอตัวลาไปก่อนละจ้าลาก่อนเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย